สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่อบจครับกับเราสองคนครับผมแซควันชัย
และดิฉันเหมียวสรยาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราสองคนได้นะคะทางรายการที่นี่อบจค่ะ ทางแฟนเพจ Facebook นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทางการรับชม ทางช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ
ครับผมรายการที่นี่อบจนะครับเป็นรายการเล่าข่าวครับนำเสนอข่าวสารภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับที่ได้ดำเนินการนะครับแก้ไขปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะแล้วก็ยังคงดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะคะกับโครงการอบจอาสาพากลับบ้านค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีการมีการประสานมาจาก ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นครสวรรค์เองนะคะแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดทางสายด่วน
ถูกต้องครับ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
นะคะ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งค่ะสำหรับในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็สำหรับในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สองนั่นเองค่ะ
ครับผม
และที่สำคัญวันนี้ค่ะเราก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในบรรยากาศของ นอกสถานที่
ถูกต้อง
นะคะสัญจรกันมาที่นี่ค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาทองในอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะคะคุณผู้ชมกับโครงการตรวจเชิงรุกนะคะเป็นโครงการตรวจ ATK เชิงรุกค่ะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ยร่วมกับหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสปสชนะคะโรงพยาบาลศรีสวรรค์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์นะคะสพรสามหรือว่าสำนักงานควบคุมโรคที่สามนครสวรรค์แล้วก็ศูนย์อนามัยที่สามนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราสัญจรมาคุณผู้ชมก็อาจจะแปลกแปลกใจเป็นนิดนึงนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
คึกคักมากเพราะว่าในการตรวจ ATK นะครับถือว่าครั้งนี้เป็นนำร่องเลย
ใช่ค่ะ
ที่อบจนครสวรรค์ร่วมมือกันนะครับกับสปสชแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับในการที่ คัดกรองนะครับหาเชื้อนะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดในพื้นที่เขาทอง
ค่ะซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะท่านก็อยากที่จะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ความมั่นใจค่ะให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
นะคะโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้ในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ครับ
นะคะที่เราจะต้องมีการดำเนินการกันต่อไปที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่นำร่อง
อืม ถูกต้องครับ
หลังจากที่นี่แล้วที่เขาทองแล้วเนี่ยเราก็จะมีการลงพื้นที่ไปยังที่ต่างๆอีกนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราได้ทีมแพทย์นะครับจากโรงพยาบาลศรีสวรรค์
ค่ะ
นะครับมาบริการในการสวอปนะครับผมให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอฟังผลเลยและที่สำคัญมีรถตู้นะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กับโครงการอบจอาสาพากลับบ้านมารอรับเลยสำหรับทุกท่านนะครับที่ตรวจแล้วมีผลเป็นบวกนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่ให้บริการฟรี
ถูกต้อง
นะคะ การตรวจ เอ ที เค ในวันนี้ก็ฟรีเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมภาพบรรยากาศนะครับของ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่เข้ามานะครับในการตรวจหาเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เพื่อเป็นการคัดกรองนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
นะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ พาทุกท่านไปชมพร้อมๆกันครับ ครับผมสำหรับการจัดทำโครงการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกนะครับเป็นโครงการที่พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกอบจนครสวรรค์ครับจัดทำเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทุกฝ่ายในเรื่องของความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โดยคำนึงถึงการสร้างความมั่นใจในการประกอบอาชีพให้เกิดความปลอดภัยซึ่งจะค้นหากลุ่มผู้ติดเชื้อที่ยังไม่สามารถเข้าถึงการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ได้โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ประกอบกิจการในสถานที่ตามตลาดนัดชุมชนโดยใช้วิธีการตรวจแบบ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค
ซึ่งวันนี้นะคะก็มีผู้มาเข้ารับการตรวจนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นี่นะคะประมาณสองร้อยคนด้วยกันค่ะซึ่งจุดตรวจแต่ละจุดนี่นะคะก็จะมีรวมด้วยกันประมาณห้าจุดมีห้าจุดด้วยกันนะคะใช้เวลาในการตรวจแต่ละคนเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหากตรวจแล้วมีผลเป็นลบค่ะก็จะมีการออกเอกสารใบรับรองให้ด้วยนะคะโดยโรงพยาบาลศรีสวรรค์ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันค่ะให้ลูกค้าเนี่ยนะคะแล้วก็หรือว่าผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะในการที่จะซื้อสินค้ากับแม่ค้าหรือว่าพ่อค้ารายนั้นๆแต่หากว่ามีผลเป็นบวกค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเขาก็มีการจัดรถรับส่งผู้ติดเชื้อค่ะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามหรือว่าจะไปที่ศูนย์พักคอยที่บึงบรเพชรนะคะไปเข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับผมต้องบอกเลยว่าทุกขั้นตอนนั้นฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
สามคนพ่อแม่ลูกค่ะ จ้ะอ่าอบตบอกค่ะอบตเขาทอง เพราะหนูเป็นคนต่างตำบลจ้ะ อยู่ยางตาลเนี่ย จ้ะ จ้ะ คือว่าเป็นคนที่แบบต้องไปตลาดทุกวันนะบ่อนไก่ แต่เราซื้อข้างนอกนะ อาที่เสี่ยงเราไม่ไป คือซื้ออยู่แถวข้างนอกค่ะ จ้ะก็มีเจลล้างมือให้ลูกค้าค่ะแล้วก็ตัวเองด้วยใส่แมสป้องกันอยู่ห่างๆ จ้ะต้องบอกลูกค้าตลอดว่าต้องใส่แมสต้องต้องทาเจล จ้ะไปค่ะที่อะไรอะ ที่บ่อนไก่อะที่เขามีเคสที่สนามกีฬากลางจ้ะตรวจมาแล้ว ผลเป็นลบค่ะสามคนเลยค่ะก็ขอขอบคุณค่ะที่มี อะไรนะ <chuckles> ที่ตรวจฟรีแบบเนี้ยค่ะ คือว่าขายของก็ได้ตังค์น้อยอยู่แล้วอะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้อะ มันน้อยอะ เขามาบริการแบบเนี้ยก็ช่วยได้เยอะค่ะ สามคนก็หกร้อยนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าผมขายพวกหน่อไม้พวกอะไรอยู่ในเขาทองเนี่ยครับ แต่ผมอาศัยอยู่หนองปิงตรวจเชิงรุกที่ว่าอบตที่เขาทองให้แม่ค้าพ่อค้าทุกคนตรวจเพื่อหลีกเลี่ยงโควิดอะไรเงี้ยครับ ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกครับ ที่นี่ครั้งครั้งแรกเลย ก็ติดแมสตลอดแล้วก็พกเจลเจลแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ดีครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคด้วย แล้วก็เหมือนแบบคนที่สตุ้งสตางค์น้อยหน่อยก็จะได้ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้อ่าครับก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยครับก็เล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน แล้วก็ป้องปรามคือป้องกันโควิดที่จะเกิดขึ้น เพื่อผลผลกระทบน้อยกับประชาชนที่สุดนะครับ ที่ท่านมองเห็นความสำคัญตรงนี้ครับ แล้วก็อยากฝากไปหลาย ๆ ตลาดนัดนะครับผม ให้ทำเหมือนกัน
ครับผมและทั้งหมดนะครับก็คือภาพบรรยากาศนะครับของพ่อค้าแม่ค้านะครับในพื้นที่ตำบลเขาทองนะครับที่ได้เข้ามานะครับในการคัดกรองนะครับตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยในโครงการตรวจเชิงรุก ATK เนี่ยนะคะ ก็ยังได้รับเกียรติค่ะ จากท่านเลขาธิการสปสชนะคะ นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีด้วยค่ะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมนะคะ พร้อมกับคณะของท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ มาตรวจเยี่ยมกันที่โครงการนี้ ซึ่งก่อนหน้าที่ท่านจะเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยนะคะ ก็ไปตรวจเยี่ยมกันที่โรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏย่านมัสซีค่ะ ไปดูนะคะการเยี่ยมจันการจัดระบบดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันที่นั่น แล้วก็มีการเสวนาด้วย
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของการสนทนานะครับก็จะเป็นในเรื่องของบทบาทความร่วมมือนะครับของท้องถิ่นรัฐเอกชนเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของการเสวนากันครับ
คนของเราที่ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดที่กำลังตกงานอยู่แล้วจะกลับบ้านเนี่ยทำยังไง
ครับ
พอดีตัวเลขมันโตช่วงนั้นช่วงนั้นอบจเรานี่ก็ประชุมติดตามสถานการณ์โควิดโดยรับข้อมูลจากทางจังหวัดมาพิจารณากันทุกวันในห้องประชุม ซี ซี โอ ซี เพราะเราประชุมกันทุกวันเราก็เห็นตัวเลขแล้วเริ่มโชว์แล้วว่า ตัวเลขการติดไอ้เรื่องของคลัสเตอร์คลัสเตอร์ต่างจังหวัดเริ่มมากขึ้น ในเดือนกรกฎาคมนะ เพราะผมดูว่าคลัสเตอร์ต่างจังหวัดคลัสเตอร์ต่างจังหวัดแสดงว่ากลับมาจากต่างจังหวัด แล้วเพราะอะไร ถึงมาแพร่ระบาดได้ที่เราก็มาสังเกตพฤติกรรมว่าคนที่กลับมาเดิมเดิมเวลาถ้าเขาป่วยไม่มีปัญหาเขาป่วยเขาไปหาหมอเลย ไปที่โรงพยาบาลสนามที่ที่สวรรค์ประชารักษ์ทำไว้ที่สนามกีฬา แต่ถ้าเขายังไม่มีอาการเขากลับบ้านอันนี้คือปัญหา
ครับ
อบจเราก็เลยหารือทีมงานของคุณบุตรกรเนี่ยนะของทางสปสช หารือทางสาธารณสุขศูนย์ควบคุมโรคก็หารือกันว่าเอ๊ะท่านอย่างนี้ถ้าอบจจะเข้ามามีส่วนร่วมในการรับคนกลับบ้านมาผ่านระบบคัดกรองได้ไหมจัดระบบคัดกรองใครบวกใครลบตั้งแต่ต้น ดีกว่าที่จะให้เขากลับบ้านโดยลำพังไปแพร่เชื้อก่อน นะพอมีอาการถึงมาแสดงตนผมว่าอันนี้มันมันเป็นสาเหตุมันเป็นรอยรั่วที่บอกว่าเป็นสาเหตุทำให้คนที่กลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาแพร่เชื้อก่อน ก็เลยคิดในเรื่องของโครงการพาคนกลับบ้านเข้าสู่ระบบคัดกรองทีนี้ปรากฏว่าปัญหา ระบบนี้มันระบบใหญ่มากนะแต่ เราก็ยินดีทำอ่ะผมใช้คนสองร้อยสิบเอ็ดคน สองร้อยสิบเอ็ดคนตั้งแต่จัดรถรับนะรถรับนี่ผมจัดไว้สี่สิบคัน ทั้งระบบเนี่ยเราทำ call center นะใช้คนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า คนนะ ทั้งหมดจนครบวงจร ไปจนถึงศูนย์พักคอย ซี ไอ ครั้งแรกที่เรายกระดับเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วที่บึงบรเพชรหนึ่งร้อยหกสิบสามเตียงตอนนี้โรงพยาบาลสนามก็ปิดแล้วตอนนี้เราปิดไว้เหลือแต่ที่นี่อีกสองร้อยห้าสิบ ตอนแรกเราก็กังวลว่ารับมาแล้วไปไหนคัดกรองแล้วบวกไปไหนลบไปไหน ไปพึ่งพาทางโรงพยาบาลสนามของสวรรค์ประชารักษ์ตอนนั้นก็ล้นมือเริ่มล้นมือเพราะว่าจากกรุงเทพทะลักมามากตอนนั้นก็ล้นมือก็เลย ประสานอธิการราชภัฏท่านให้ตรงนี้อีกสองร้อยห้าสิบเตียง พอได้ตรงนี้สองร้อยห้าสิบเตียงเราโชคดีอีกมหาดไทยมีคำสั่ง ให้ทำ ซี ไอ ระดับตำบล ตอนนี้สบายเลยผมแจกเตียงอย่างเดียวนะแจกเตียงไป สามพันหกร้อย เตียง พร้อมที่นอน เราก็จะมี ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบล ตอนนี้เราก็ไม่มีปัญหาเรื่องเตียงละเรื่องเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยเพียงแต่ว่าระบบคัดกรอง นะเราก็ลงไปทำเขาก็ ทางชาวบ้าน ว่าให้เห็นความสำคัญก็ลงบทคัดกรองทีนี้พอตำบลช่วยเราคัดกรองได้
ครับ
แล้วเราคัดกรองระดับจังหวัดโดยอบจได้ ผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวเลขมันมันการแพร่ระบาด มันลดลง บ้างนะลดลงบ้างใช้คำว่าบ้างเพราะตอนนี้รอยรั่วก็ยังมีอีกหลายรอยที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้เรารับเข้าสู่ระบบคัดกรองเราแล้ว สองพัน ประมาณ สองพันสี่สิบกว่าคน
สองพันกว่าคน
สองพัน กว่าสี่สิบคน
ไกลสุดที่ไปรับนี่ที่จังหวัดไหนฮะ
ที่มากที่สุดก็คือกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลปริมณฑลก็จะมีสมุทรปราการ
กรุงเทพ อ๋อครับ
สมุทรสาคร เลยไปจันทบุรีบ้างระยองบ้างไปชุมพร
โอ้ ครับ
นะแล้วอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีโซนนี้จะมากเชียงใหม่มีนิดหน่อยนะแล้วการแพร่ระบาดที่มันเชื่อมโยงมาจากต่างจังหวัดเนี่ยมันมีรอยรั่วหลายหลายหลายรอยซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของคนกลับบ้านเนี่ย เราทำได้ดีพอสมควรผมว่าเราทำได้เกิน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะในเรื่องของการคัดกรองคนเข้าเพราะเราคัดกรองไปจนถึงระดับตำบล ระดับตำบลเดี๋ยวนี้ก็ ทางสาธารณสุขก็ให้ปิดแล้วบางส่วน ปิดแล้วบางส่วนเพราะว่า ซี ไอ ตำบลจะทำงานร่วมกับโรงพยาบาลอำเภอและโรงพยาบาลสนามที่ทางสาธารณสุขทำไว้แล้วมีรพสตเข้าไปช่วยกำกับดูแลกับท่านนายกอบต แต่ถามว่าทุกวันนี้มันสามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันก็ยังเพราะรอยรั่วมันยังเยอะอยู่นะเนี่ย
คือทุกทุกภาคส่วนเนี่ยเราร่วมแรงร่วมใจกันอย่างมากเลยนะครับ อย่างเช่นทางอบจเองก็มีส่วนร่วมในการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบอินเทอร์เน็ต อาคารสถานที่ครับ ส่วนทางสปสชเองก็ดูแลในเรื่องสิทธิพื้นฐานของคนไข้ เรื่องของค่าใช้จ่ายทำให้คนไข้ทุกกลุ่มเนี่ยสามารถเข้าถึงการดูแลได้อย่างดีนะครับ ในส่วนโรงพยาบาลศรีสวรรค์เองเนี่ยเราก็ดูแลในเรื่องของระบบการให้บริการผู้ป่วยนะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ใช้มาตรฐาน เจ ซี ไอ เป็นพื้นฐานในการดูแลคนไข้ของเราในทุกๆโครงการนะครับ เนื่องเนื่องจากมี ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยช่วยเหลือกัน อย่างมากเลยนะครับทำให้ทางโรงพยาบาลศรีสวรรค์เนี่ยได้ทำโครงการเพื่อดูแลชาวนครสวรรค์เนี่ยทั้งหมด ห้า โครงการด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ Community Isolation ที่บึงบรเพชรนะครับ ตรงนี้เรารับได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เตียงครับ เราดูแลไปทั้งหมดแล้วเนี่ยสามร้อยสิบเก้า ผู้ป่วย สามร้อยสิบเก้า คนนะฮะ แล้วก็ที่สองเป็นโรงพยาบาลสนามที่ราชภัฏย่านมัสซีที่เนี่ยนะครับ ก็เราเปิดทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เตียง แล้วเราก็ดูแลไปทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่ คนนะผู้ป่วย ต่อไปเป็น Home Isolation เอง ก็ดูแลไปตอนนี้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า คน แต่ว่าที่อยู่ในการดูแลตอนนี้ประมาณ สิบห้า คนครับ แล้วก็เป็นจุดตรวจ พี ซี อาร์ แล้วก็จุดตรวจ เอ ที เค เชิงรุกที่เราเพิ่งเริ่มตรวจกันวันนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของคนไข้เนี่ยทั้ง ซี ไอ บึงบรเพชร แล้วก็โรงพยาบาลสนาม แล้วก็ Home Isolation เนี่ย จะได้รับการดูแลโดยโรงพยาบาลศรีสวรรค์เนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ ตอนแรกที่ชวนผมมาเนี่ยอันหนึ่งคือเมื่อเมื่อเดือนก่อนนะผมได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับ กรมการพัฒนา ส่วนท้องถิ่นแล้วก็ท่านรองวิษณุเนี่ย ท่านใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยบอกว่า ท้องถิ่นหรืออบจเนี่ยจะเป็นหน่วยขับเคลื่อนสำคัญในเรื่องของ ซี ไอ เอช ไอ ในวันนี้ผมก็จะลองลงมาดูนะครับว่า เราจะขับเคลื่อนตรงนี้ได้จริงหรือไม่ในช่วงต่อไปนะครับ ผมคิดว่านครสวรรค์ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอบจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานหนึ่งได้วันนี้ดูบทบาทท่านที่จะเป็นหน่วยที่จะเตรียมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานบวกกับกิจกรรมบางอย่าง เพราะตอนแรกเราฟังแรกๆเราอาจจะจินตนาการไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโรคติดต่อ แต่วันนี้เราอาจจะ เดี๋ยวเอาข้อมูลตรงนี้ไปดูแล้วก็อาจจะขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในขนาด ทั่วๆไปที่ที่ทุกจังหวัดนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองผมคิดว่ามี คนบอกนะครับว่าถึงแม้คนไข้จะออกมาจากกรุงเทพเยอะขนาดไหนเนี่ยต่างจังหวัดจะดูแลได้ ก็วันนี้เรามาดูก็จะเห็นว่า มีความเป็นไปได้เพราะว่าค่อนข้างมีการบูรณาการได้ง่ายกว่าในกรุงเทพถ้าได้มีโอกาสก็จะเรียนผู้บริหารกระทรวงด้วยนะครับว่าก็มีความมั่นใจว่าต่างจังหวัดเนี่ยดูอาจจะบูรณาการได้ง่ายกว่ากรุงเทพซึ่งตอนนั้นจะโกลาหลมากแล้วก็เพราะผมคิดว่าเวฟต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเวฟที่ต่างจังหวัด เพราะว่าต่างจังหวัดอาจจะวัคซีนยังอาจจะยังไม่เต็มที่แล้วก็คนเริ่มกระจายออกมามากขึ้นอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่ว่าก็เฝ้าระวังก็เลยลงมาดูก่อนว่า ถ้ายังไงอย่างน้อยสบชเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะอยู่ในพื้นที่ที่จะช่วย ขับเคลื่อนบางอย่างจริงๆสบชเนี่ยหน้าที่จริงๆก็สนับสนุนงบประมาณแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราสนับสนุนได้ถูกต้องถูกจังหวะนะครับแล้วก็ ทำกติกาให้สอดคล้องกับผู้ที่มาให้บริการวันนี้เราก็พยายามถามนะครับว่าการออกกติกาสบชเนี่ยเป็นปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับและเราระบบเราจะได้ปรับการบริการโดยใช้หน่วยงานภาคภาคเอกชนเข้ามาก็น่าจะเป็นกลไกหนึ่งนะครับคิดว่าเดี๋ยวสักสามประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปลองดูแล้วก็ คุยกับผู้บริหารของสบชที่จะถ้าจะถ้าเห็นชัดเจนว่าขับเคลื่อนได้ในช่วงที่มันกำลัง slow down ลงหน่อยนะฮะเราจะขับเคลื่อน อบจก่อน ท้องถิ่นไว้ก่อนแล้วเวลามันขึ้นตรงไหนเราก็อาจจะใช้กลไกดังกล่าวนี้เข้าไปช่วยเพราะเชื่อนะฮะว่าการเอาคนไข้เข้าโรงพยาบาลทุกคนน่าจะไม่คำตอบแล้ว คงจะต้องใช้ระบบบริการที่เรียกว่าปฐมภูมิหรือว่าท้องถิ่นช่วยกัน ก็คิดว่าฟังวันนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอาจจะเดี๋ยวขอเช็คในส่วนอื่นอีกนิดนึงถ้าเกิดใช่เนี่ยคิดว่าทางเราก็อาจจะออกเป็นนโยบายสำคัญในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะร่วมกับ ท้องถิ่นหรือว่ากลไกการบริการกับภาคเอกชนในพื้นที่ได้ต่อไป
ครับผมและนั่นก็คือบรรยากาศของเวทีเสวนานะครับที่มีการพูดคุยกันนะครับโดยท่านนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสปสชและท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์รวมไปถึงนายแพทย์วริศวิมลเฉลาผู้บริหารจากโรงพยาบาลศรีสวรรค์ครับ
ค่ะหลังจากที่การเสวนาเสร็จสิ้นนะคะทางคณะค่ะก็เดินทางมาต่อกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาทองนะคะที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมาตรวจเยี่ยมนะคะโครงการตรวจ เอ ที เค เชิงรุกนะคะที่เราจัดขึ้นกันในวันนี้ค่ะซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยท่านเลขาธิการสปสชนะคะท่านก็ได้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับทางท้องถิ่นค่ะเพื่อที่จะได้นำสิ่งของเหล่านี้เนี่ยนะคะไปส่งมอบต่อให้กับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดในวันนี้นะคะก็เป็นโครงการเชิงรุกค่ะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะร่วมกับทางสปสชและก็โรงพยาบาลศรีสวรรค์ด้วยนะคะในการมาจัดทำโครงการตรวจเชิงรุก เอ ที เค นำร่องค่ะกันที่พื้นที่ของตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็จะมีการลงไปในพื้นที่ต่างๆกันต่อไปไปตรวจเชิงรุกให้กับพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับเน้นย้ำนะครับโดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ครับนายกอบจนครสวรรค์นะครับในเรื่องของอบจอาสาพากลับบ้านนะครับท่านเน้นย้ำนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับผมได้กลับมานะครับรักษาตัวนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยเข้าทางประตูหน้าประตูเดียวนะครับ ปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ปิดประตูหลังนะครับ มาประตูหน้าประตูเดียวนะครับ เน้นย้ำเสมอนะครับ ทุกคนต้องผ่านกระบวนการคัดกรองนะครับผมโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็เบอร์สายด่วนครับในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง และก็อีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะที่นี่อบจของเราหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถพบกับเราสองคนและรายการที่นี่อบจได้ใหม่นะคะทุกสัปดาห์ค่ะทางแฟนเพจ Facebook นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามรับชมทาง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ฝากเน้นย้ำนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับผมในเรื่องของสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับท่านนายกเองก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนคนนครสวรรค์ครับใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะนะครับแล้วพบกับรายการที่นี่อบจกันได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ